ส่งพัสดุกันนะครับ
มึน
เราจะไปส่งอะไรครับคุณสมพร
ไปส่งกระจกครับ
เออจะไปส่งกระจกกันนะครับ
ดูสภาพ ดูสภาพกระจก
เราก็
เฮ้ย เฮ้ย ๆ
ระวังนะครับ be careful นะครับ be careful นะครับไปกันต่อครับ เราสองคนจะพากระจกไปรอดหรือไม่นะครับ เดี๋ยวนะ ไป ชิวๆครับ ชิวๆ
ชิว ๆ โอ๊ย ผ่านไปแล้ว เฮ้ย
ผ่านมาเลย เกือบเกือบเกือบวันนี้เมื่อกี้แกล้งเฉยๆครับ จริงๆแบบว่า
อ๋อ
จริงๆแบบเออ
เราคือ <chuckles> โอ้ ชิล อย่างเงี้ยชิลแล้ว
ชิวไหวชิวไหวชิว
เฮ้ย
คุณอย่ามาเสียระบบนะครับ ไอ้เหี้ยอย่าอย่าปล่อยฉัน ไม่นะกระจกแตก ไม่นะลูกค้าวีแล้ว
ไม่มีอะไร
ไม่นะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ <chuckles>
ผมขอโทษครับ มันเป็นผิดพลาดเฉยๆครับ เมื่อกี้เป็น cutscene ครับ เมื่อกี้เป็น cutscene
ปาจีนเหรอ
ใช่เป็น cutscene จริง แล้วเรามาเล่นกันจริงๆแล้วครับ ตอนนี้เราเล่นกันจริงจังแล้วครับ ไปครับ let's go เอ้ย ไปทางไหน <laughs> จำไม่ได้
เนี่ย
อุ้ยเสียงเกมดังว่ะ ปิดแม่ง
เบาสิเบา มันเบาได้ มันเบาได้
เบาตรงไหนอะ
เอ่อ กด เอ่อ อี ซี setting แล้วก็เลื่อนลงมา มันจะมีคำว่า volume
ไม่เป็นไรหรอก เอาแค่เสียงเนี้ยแหละ มันได้ยินเสียงเดิน แต่เราไม่เอาเสียงมันเล่นดนตรี ไปครับ เฮ้ย คุณฝาแฝด
<chuckles> เราไปส่งที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ฝาแฝดอ่าค่อยเขาไปก่อนดีกว่า เขาแม่งแบบ เขามัน
เราไปส่งลูกค้าคนเดียวกันใช่ไหม?
ไม่ คนละคน บริษัทเรามันใหญ่โต คือแบบว่าใหญ่โตมากๆ ก็เลยแบบว่ามันมีลูกค้าเยอะ
บริษัทใหญ่แต่ให้พนักงานถือไปเนี่ยนะ ทำไมไม่ขับรถไปวะ
เอ้า เขาเรียกว่าไงอาจจะได้ face to face เข้าใจป่ะ แบบว่ามันเป็นการแบบ เอ้ย แม่ง ไอ้เหี้ย มันเป็นการ
อะไรเนี่ยใครมาลูฟี่อะไรตรงนี้เนี่ย
เอ้า ใครทำกระจกแตก
<chuckles> ยังไม่ได้ทำอะไร
อีกแล้วเหรอ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย <chuckles>
cutscene cutscene เอาใหม่
<chuckles>
อันนี้จริงจังแล้ว อันนี้จริงจัง อันนี้จริงจังแล้วทุกคน อันนี้จริงจัง อันนี้จริงจัง
เฮ้ย checkpoint สอง checkpoint สอง
มันนี่อย่าบังไม่มีครับ
อะไร
ไปไป
เฮ้ย เรามา checkpoint สองเลย ที่ว่าเรา <chuckles>
เอ้าแต่แบบนี้ก็ได้เหรอวะ
เออ เฮ้ย เราถึง checkpoint สองแล้วไงตอนแรกอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย พี่ทำไรอ่ะ
พี่ไม่ได้ทำอะไร
หนาพี่บอกพี่ไม่ทำอะไรอีกแล้ว หนูก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
พี่ไม่ได้ทำอะไร แล้วหนูจะเอาหัวไปโหม่งไอ้นั้น ทำไม <chuckles>
แม่ง
ทุกคน ทุกคนดูนะครับ ก็มาโทษผม <chuckles>
ไม่ทุกคนก็เห็นหนูผมไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้จริงจังแล้วอันนี้จริงจังแล้ว
คุณเอาหัวไปโหม่ง คุณเอาหัวไปโหม่งอันนั้นน่ะ มันก็โดนสิ แน่ ๆ ๆ ๆ <chuckles>
หัวโดนไม่ได้หรอ
ไม่ได้ เดี๋ยวกระจกแตก
โถ่เอ้ยไอกระจกบอบบาง
กระจกเรามันบอบบาง <chuckles> เอาคุณไปก่อนเลย อ้าว
โอ้ยคุณคุณไปก่อนเถอะ คุณแม่ง
ดู ดูนะครับ ดูไว้นะครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ <chuckles>
โอ้ยเนี่ยตอนยังไม่อัดอะเล่นดีกว่านี้อีกพออัดแล้วเล่นอะไรก็ไม่รู้
คอนเทนต์จัด
เอาดีๆดีจะได้ไปไกลๆจะถึงลูกค้าไหมเนี่ยวันเนี้ย
ผมไปก่อน เอาผม ผมไปก่อน เดี๋ยวคุณตามหลังเอา คุณตามหลังผมเอา
คุณไม่เอาคุณ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันได้หรออย่างไรก็ได้หรอคุณไม่เอาไม่ไม่คุณเฮ้ย เฮ้ยทุกคนทุกคนเห็นไหม เฮ้ยเดี๋ยวก็จะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกมเฮียอะไรเนี่ย ทำไมกระจกไม่แตกวะที่อย่างนี้กระจกไม่แตกกูตลกแล้ว จี เอ็มตลกแล้วมึงเล่นตลกแล้ว
ข้างหน้า
ทำไมกระจกไม่แตกอ่ะเอ้ยคนด้วยด้วยกูนะ
โปรดอย่าปล่อยมือฉัน
เราจะไม่เป็นแบบนั้น เราจะไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ ดูดูมันดูมัน
เขาพยายามยื้ออยู่นะเขาพยายามยื้ออยู่
เฮ้ยเขาดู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 เฮ้ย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 
เฮ้ย
จะทำได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเขามีเทคนิคเขามีเทคนิคคุณต้องดูแลผมแบบนั้นนะเขาจะทำได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
เป็นกำลังใจ เฮ้ย มันก็ไม่ปล่อยจริงๆนะ
โดด โดดลงกันไปเถอะ อ๋อ
ไปครับ
คุณมาใกล้ ๆ หน่อย เออ
มองไม่เห็นทางเดินวะ มองไม่เห็นทางเดินอะ
ฮึบ ฮึบ
เดินไม่ถึงแน่เลย
ฮึบ ฮึบเร็ว เออ
เฮ้ยเสียวเสียวเสียวเฮ้ยเรามาไกลกว่าเดิมแล้วเออเสียวเสียวเสียวหนูต้องไปริมนู้นปะเนี่ย ริมนี้ได้ปะเดินริมนี้ได้ปะวะ It's okay right
เออ ขาข้างหนึ่งนี่คือมันหล่นไปแล้วนะ <chuckles>
จริง
อืม เออ
เนี่ยแหละ
อย่างเงี้ยเราต้องโดดไปพร้อมกัน
เราต้องโดดพร้อมกันเว้ย
อ่ะยืนขอบเลยอ่ะยืนขอบ
เอาทีขอบเอายัง
อ่ะหนึ่งสองสามไป เออ
เฮ้ยกระจกไม่แตกวัดสุดสุดจ้อ
Keep going you made it far I know you can beat the the world ไป
ไป ก่อนเลย
เฮ้ยมันไกลจังวะ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย
คุณคุณคุณ
อยู่เอ้ยผมไหวผมไหวชิวผมไหวชิว
เชี่ย โอเค
ผมไหวชิว
ผมกลัวความสูงนะครับ อ้าวจะไม่จะไม่ กูจะบ้า กูอยากบ้า กูจะบ้า เออกูจะ crazy
เริ่มใหม่ตั้งแต่ checkpoint
ไอ้เชี่ยเรา checkpoint อยู่โคตรไกล คุณใจเย็นไอ้เชี่ยเราประเด็นกระจกก็ไม่แตก เอ้าเชี่ย ควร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 
เหมือนไอ้คู่เมื่อกี้เป๊ะ
กูจะบ้า กูอยากจะบ้า
เป๊ะ
เหนื่อยอะ
<chuckles> เหนื่อยอะไรเราต้องเป็น Employee of the Month เดี๋ยววะ <chuckles>
โอ้โห พนักงานดีเด่น
เออ
ประเด็นคือโดน complain หลายรอบแล้วนะ เพราะว่าแตกหลายรอบจัด
แตกไม่ใช่กระจกนะคนคนส่งอะแตก <chuckles> ฮึบเร็วฮึบ
เอ้า หนูรู้แล้วว่าหนูอ่ะ มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงหนูไม่กด spacebar
เออ แล้วทำไมไม่กระโดด
แม่งเอ้ย คุณหนูว่ามาไปกด W กับชิป
คือชิปคือจะวิ่งอะจะวิ่งอะ <chuckles>
<laughs> ชิปมันชินอ่ะเข้าใจไหมครับเอาใหม่เอาใหม่ผมจะตั้งใจแล้ว
ไปกินมาจากเกมไหนชิปอะ
ผมจะวิ่ง ผมชีวิตผมจะวิ่ง Genshin Impact
เอาแล้วมือกู <chuckles>
เอาใหม่เอาใหม่ผ้าใหม่กด spacebar ลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮึบ เออ
เออ spacebar มันเป็นจังสี่กะ
มีการล้ำด้วย ฮึบ ฮึบเร็ว ฮึบ
ตัวนี้ได้หรอ
ได้ มาเลย
จะบีได้ปะ
เอ๋
เฮ้ย
ออกมา
อุ้ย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 
เอา ไอ้คู่นั้นเอาอีกแล้ว <chuckles> นี่นะ เราต้องไปพร้อมกันนะ
เอายัง
เอา หนึ่ง สอง สาม ไป อือ
เอ้ย
นี่
เก่งมากลูก Keep going โอเค You made it this far. I know you can beat the world.
<chuckles>
ขอบคุณนะท่านประธานบริษัท
เออ ฮึบ ตรงมุมเลย มุม ๆ เลย เออ ฮึบมา ฮึบ เออ
ประชาชนเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
โอ้โฮ แล้วรถอะไรนักหนาวะเนี่ย คือลูกค้าบ้านแบบไหนวะเนี่ย
เราจะเดิน
ใจเย็นนะ
เอายัง
ใจเย็นนะ เอาไป
เฮ้ย
ค่อย ๆ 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 เออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คุณ อันนี้คุณผิดอันนี้คุณผิด คุณผิดอันนี้คุณผิดเต็มๆเลยครับทุกคน
<chuckles> ผมไม่ผิดนะ
คุณทำแบบนี้ได้ไงผมอุตส่าห์โอ้โหคุณ จะบ้า โอ้โหไอ้เหี้ยเริ่มคนไกล ผมเหนื่อยมากนะอืม เอ้า คุณ
เป็นลมแดด เป็นลมแดด ใจเย็น ช่วงนี้นอนน้อย ผมนอนน้อยครับช่วงนี้ เป็นลมแดด
ฮ่า
ฮึบ เออ เม้มเม้มเม้มจัดเม้ม เม้มเม้ม
เอายัง
เอาไปหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
คุณคุณทำยังไง
เฮ้ย
ขึ้นได้ไหมได้ปะได้ปะได้ปะ
ใจเย็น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 
ได้ปะได้ปะ
ใจเย็นใจเย็น
ได้ปะได้ปะกูพยายามถอยหลังอยู่กูพยายามถอยหลังอยู่ถอยหลังอยู่โอ๊ย
ใจเย็นใจเย็น
คุณฟอร์มตกเหรอคุณดึกแล้วฟอร์มตกเหรอคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ คุณอย่าดิ คุณ
เฮ้ยมันโดดไม่ผ่านนะ
โอ้ my god คุณฟอร์มตกนะครับ
อันนี้แค่ normal นะเนี่ย
คุณฟอร์มตกนะครับ
แล้ว แล้วบอกว่าจะไปเล่น hard ไอ้เหี้ยแค่จบยังไม่ผ่าน
วันนี้อย่าบังมามีครับ
ยาวยาวยาว
วันนี้บังมามีอ่ะ ลงไปก่อนแป๊บนึง
ฮึบ เอ้ย ไกลมากเลยมันโดดยังไงวะรอบแรกโดดยังไงวะผ่าน
ยัง
เอา
หนึ่งสองสาม
เข้า เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ขึ้นมา
เดินมา เดินมา เดิน เดินมา
ได้แล้ว ขึ้นมา
เออ เดิน เดินเออ
ขึ้นมา
เออ
ขึ้นมา
เออ
ขึ้นมา
จับอยู่ ยังจับอยู่ยังไม่ปล่อยมือ
ขึ้นมา ขึ้นมา
ยัง <chuckles>
คุณผมแรกคุณไม่ได้
นี่นี่นี่ลากเข้ามาตรงนี้ ลาก ลากมานี่ ลากมานี่ เออ เฮ้ย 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 เฮ้ยกระโดดได้
ได้ไหม
กระโดดได้กระโดดได้เออ
ได้ปะ เอ้ ยอัศจรรย์เสียงปรบมือปะแปะปะแปะปะแปะ
<chuckles>
ไป
อืม เนี่ย ตอนแรกโดดยังไงว่าผ่าน เดี๋ยวนะ ขอคำนวณองศาฟาเรนไฮต์
นี่ไงมุมมุมประมาณช่องสองประมาณช่องสองไอ้ไปสี่เหลี่ยมอันที่สองอะสองสามประมาณนี้
อืม ไหน ไป go hard or go home ฮึบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ภาระกูอีกแล้ว
เอ้ย โดดได้ โดดได้ เอ้ย ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องตื่นเต้น
เอ้ย
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นตระหนก
ให้หนูไปก่อนวะล่ะ
อย่าตื่นตระหนก อย่าตื่นตระหนกเออ
โอเค อย่าต้องให้ถึงมือผมครับ คนเดียวผมมันมือโปร ตอนเนี้ยผมรู้แล้ว ผมมันเก่ง ผมว่า double kill
เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ
เอาเลยยาวยาวเลย
<chuckles>
เห็นไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห ต้องขึ้นไปข้างบนอีกเหรอ
ไม่รู้อ่ะ อ้าวเฮียลงไปข้างล่างไม่ได้วะ
โอ้โห
โอ้โหทางเดินเฮียบ้านมึงอยู่ไหนเนี่ย
<chuckles>
กูอยากจะรู้ว่าลูกค้าอยู่ไหน
เอาเครื่องบินให้กูไหม หรือยังไง
เอาฮอไปหย่อนส่งเลยได้ไหมคะพอดีแบบว่าค่อนข้างจะ เราต้องได้โบนัสแล้วนะเราตั้งใจทำงานขนาดเนี้ย
อืม
คุณรอผมด้วยสิ
โอ้
คุณใจเย็นนะถ้าเรารีบอะ
เรารีบอ่ะ
<laughs> ถ้าเรารีบเราจะล่วงไงคุณ
มัน มันใบ้ว่า walk on the zip line
เท่านั้น
ไอ้เชี่ยนี่คือ zip line เหรอ
นี่ไงเชขาวๆเห็นบอ
เออเออ แล้วยังไง
ก็ก็เดินไง
โอ้โห ต้องเดินใช่ไหม เฉยเฉย <chuckles> สุดแขนแล้วนะ ผมสุดแขนแล้วนะ
คุณใจเย็น
<chuckles>
คุณ คุณอย่าประมาทสิครับ
<chuckles>
โอ้เสียว ไอ้เหี้ยโคตรไกล
เหี้ยบ้านมึงอยู่ไหนเนี่ยฮะ กระจกอันนี้คงเป็นล้านน่ะ กระจกสามพันน่ะ
ไปครับ คุณคุณใจเย็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โดนตัว
ไปยังไม่เอาไม่เอา ไป
โอ้โหอะไรวะเนี่ยสองทางเลยเหรอ
คนละฝั่งเลยปะล่ะ
เออจัดไป
เอ้ยแต่เหมือนของพี่ใกล้กว่าหนูอะ
<chuckles> มาทางเดียวกัน
ของพี่ใกล้กว่า อ่ะเอาคนละฝั่งก็ได้
เออ จะกระโดดกลับไปอีกเหรอ จะเกินไปแล้วนะ <chuckles> เอ้ย เอ้ย เอ้ยอุ๊ยทำไมมันไกลจังวะเนี้ย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เออ
ยยังได้อยู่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 
เออ
คุณใจเย็นคุณ waiting waiting me please เดี๋ยวนะ
พยายามอยู่ขอบขอบจะได้ไม่ต้องดึง เอออุ้ยนี่ไกลนะเนี่ย เฮ้ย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 
เฮ้ยคุณคุณ ทำไมคุณทำแบบนี้
เฮ้ย
คุณมันยังไม่แตกคุณทำไงอะทำไงดีอะ
เฮ้ยพยายามหาทางเฮ้ยเฮ้ย พยายามกระโดดอยู่พยายามกระโดดหามุมกระโดด
ได้ไหม
ไม่นะ
กลัวไม่น่ารอดเหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยดึงกูลงไปอีก คุณเนี่ยตอนนี้ผมเก่งแล้วนะกลายเป็นคุณอะคุณทำอะไร คุณรีบอะมันเห็นไหมความรีบเป็นบ่อกเกิดแห่งความกระจกแตก
เมื่อกี้ลื่นเมื่อกี้ลื่น
<coughs>
รองเท้าลื่นโอ้โหแล้วกูต้องเริ่มใหม่
อุ้ย อ้าว
ใครวะเนี่ย
โอ้โห กูหยุดคลิปก่อนเลยตอนเนี้ยกูหยุดคลิปก่อนเลยกูหยุดคลิปก่อนเลยกูหยุดละ Stop record.